ชอบผู้หญิงที่คุยแบบไหนแล้วรู้สึกว่าใช่เฮ้ยไปต่อเฮ้ย
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ชิ่งอ่ะไม่เท
ผมว่าอย่างแรกก็คือเป็นคน positive
อืมจริงจริงจริง
เป็นคนคิดบวกคือทัศนคติบวก
จริงจริงอืม
ถ้าสมมติอ่ะคุยนะคนที่ negative อ่ะหรือว่าทัศนคติลบเวลาคุยอย่างเงี้ย
อืมอืม
จะบ่นนู่นบ่นนี่อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเคสไปเดทอย่างเงี้ยบ่นนี่ก็ไม่อร่อยนี่ก็ไม่อร่อยวันนี้เนี่ยรถติดมากเลย
ไม่เห็นอร่อยเลยทำไมพามาร้านนี้ล่ะ
อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยทำไมเลือกร้านนี้อ่ะมายากมากเลยนะเนี่ยรู้ป่ะยาก
กว่าจะถึงหิวจะแย่แล้วเนี่ยสาวๆต้องเข้าใจนะเวลาเขาพาคุณไปเดทเขาไม่ได้อยากพาคุณไปลำบากอยู่แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันอยากรถติดหรือถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจให้รถติดก็อาจจะมีนัยยะว่าเขาอยากจะอยู่กับคุณนานขึ้น
อืม ใช่ ถือว่าดีมากนะเพราะ
จริงนะตอนที่พี่ไปเดทครั้งแรกกินข้าวเสร็จ่ไม่วนอยู่นั่นแหละไม่ยอมไปส่ง
ใช <laughs> เขาเหรอ
ใช่ วนรถอยู่นั่นแหละวนจะวนไปไหนละก็คือออกจากร้านรถก็จอดหน้าร้านแต่ว่าเออขอแบบพานั่งรถเที่ยวนิดนึงนี่
ชอบ
ถามว่าเรายอมไหมยอม <laughs> แล้วอะไรที่บ่งบอกถึงว่าเป็นผู้หญิง
<laughs> คำถามอะไรนะ
positive ล่ะ
enjoy กับอะไรง่ายๆมีความสุขกับอะไรง่ายๆ
อืม อืม
แล้วก็พูดขอบคุณง่ายๆ
อืม
อย่างเช่นเราพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบก็ขอบคุณอีกไอติมพาไปกินของหวานต่อใช่ไหมไอติมแบบอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดู
อืม
enjoy อ่ะดูแบบสนุกง่ายๆอ่ะดูแบบยิ้มแบบเออ happy อ่ะ
อ่า
นี่ก็คือ positive แล้ว
โอเค
อืม